สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ ISUZU Truck for Sale ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ อีซูซุคิงยนต์สามแยกปักธงชัยอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นั้นมีไปส่งมอบรถนะฮะลูกค้าที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับในตัวเมือง ก็เดี๋ยววันนี้จะเก็บบรรยากาศนะครับ ตั้งแต่รถออกจากโชว์รูมนะครับ แล้วก็จนไปถึงส่งมอบลูกค้าอย่างราบรื่น พร้อมกับอธิบายการใช้งานการดูแลรักษารถให้เสร็จสรรพเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะครับ ในตอนหกโมงเช้านะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะออกรถก็จะมีวางมะนาวไว้ที่ล้อทั้งหกล้อนะครับ เพื่อเหยียบมะนาวนะครับผมก็เดี๋ยวเราพร้อมเดินทางกันได้เลยครับผมไปเลยครับ ไปแล้ว ก็เรียบร้อยนะครับสองลูกล้อหน้าแตก นะครับ สี่ลูกล้อหลังแตกนะครับ ก็ขอให้ลูกค้านะครับหจกมนูนสิริ เม็ดบอลนะครับ กิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับทำสิ่งใดก็ราบรื่นสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุบลราชธานีนะครับวันนี้โอเคเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องของการใช้รถเนาะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราก็มาถ่ายรูปรับรถแล้วก็ สัมภาษณ์อะไรนิดนึงครับพี่เดี๋ยวขออันนี้พี่เซ็นให้ผมแล้วเนาะ เดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานรถนะครับจะได้ใช้งานได้อย่างถูกต้องไม่ไม่ติดขัด
หรือว่าเราจะหัน
นะฮะ จะจะจะให้หันหัวอ๋อเดี๋ยวตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยหน้ารับแดดหน้าเราจะไม่ดำครับแต่ถ้าเราหันหัวไป
โอเคค่ะ
<laughs> อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นยางเรเดียลนะครับแบบมียางในนะครับ คำแนะนำในการเติมลมยางก็ดูได้จากตัวนี้ง่ายที่สุดนะครับหรือว่าดูที่คู่มือนะครับให้ตรงกับรุ่นเรานะครับ ตัวนี้คือเราต้องมาดูตรงนี้ครับต้องมาดูมุมผมนี่เนาะ นะ ตัวนี้จะเป็นยางเจ็ดร้อยครับเจ็ดศูนย์ศูนย์ เป็นยางเรเดียลต้องมีมี อาร์ นะครับสิบหกนี่คือกระทะล้อขอบสิบหกนิ้วนะครับแล้วก็สิบสองนี่คือชั้นชั้นผ้าใบของยาง นะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยจะต้องดูบรรทัดที่สามนะครับ เจ็ดร้อย อาร์ สิบหกขีดสิบสองนะครับคำแนะนำคือแปดสิบห้าปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็บรรทุกกันเกินสเปคที่รถออกแบบมา
ใช่
นั้นลมยางเขาก็จะอัดให้แข็งกว่าตามคำแนะนำตัวนี้จากแปดสิบห้าก็อาจจะเติมเป็นเก้าสิบห้าหรือร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ
มันคือตัวนี้คือ
ตอนนี้แรงดันลมยางยังไม่ถึงทุกล้อเลยเพราะรถผลิตมาจากโรงงานเนี่ย
แบบว่าล้อหลัง อ้าว คือต้องเติมเท่าเท่ากันใช่ไหม
ใช่เท่ากันทุกล้อถูกต้อง
อ๋อทั้งหมดเลย อ๋อ
ใช่ครับทั้งหกล้อเอ้ยเจ็ดล้อด้วยยางอะไหล่เติมด้วยเพราะว่าเกิดยางแตกขึ้นมาเราได้ยางอะไหล่ออกมาใช้ได้ทันนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่
ทีนี้เนี่ย รถที่มาจากโรงงานเนี่ยมันเติมลมอยู่สักครึ่งหนึ่งความดันอยู่สักครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองจากแปดสิบห้าก็อาจจะ ในนี้อยู่แค่สี่สิบห้า ห้าสิบเพราะว่ารถมันเบาไม่ไม่ได้บรรทุกอะไรเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ย ถ้าเกิดไปเติมลมยางแข็งๆเนี่ยมันจะกระด้าง
กระเด้ง
แล้วมันจะไม่เกาะถนนมันจะอันตรายครับเวลารถที่เข้าอู่หรือว่าออกจากอู่มาที่ยังเป็นรถเปล่าก็เลยยังไม่ใช่ลมลมดันสำหรับการใช้งานนั้นถ้าถ้าเราใช้งานนะครับก็ให้เติมให้ได้ตามคำแนะนำก่อนที่จะบรรทุกนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้ายางแบนแล้วเอาไปบรรทุกเนี่ย เวลาวิ่งมันจะร้อนข้างในร้อนข้างในแล้วมันจะระเบิดครับนะฮะ อันนี้นะครับกล่องเก็บของนะครับนี่น้ำฉีดกระจกอยู่ตรงนี้
อ๋อครับ
นะครับ อันนี้เป็นของเหลวอันเดียวที่เติมได้เต็มเลยนะครับไม่มีขีดบนขีดล่างเติมได้เต็มเลยแนะนำเป็นน้ำเปล่าดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่าไปผสมแฟบดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันตกตะกอนมันไปตันหัวฉีดโอเคครับเดี๋ยวไปต่อนะ ยกหัวเก๋งนะครับ เวลาจะยกหัวเก๋งก็ เก็บอุปกรณ์อะไรที่เราวางไว้ที่เบาะให้เรียบร้อยก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะไปกระแทกกระจกเวลามันหงายหัวเก๋งขึ้นเนาะ นะครับ ก็วิธีการยกยกอย่างนี้ฮะ เอามือซ้าย กดล็อกกดกดนี้ขึ้นแล้วก็ ชั้นที่สอง จะยกขึ้น
หนักไหมครับ หนักไหม
หนักอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าผู้ชายยกได้สบายอยู่
ผมเห็นแต่เขายกกันเบา
ถ้ามันจะเบากว่านี้ต้องเอาหมวกออกมันจะเบาลง ครับ เพราะรถที่มีหมวกมันจะหนักขึ้นกว่ารถโรงงานเพราะมันหนักหมวกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน ซีซี เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เป็นเครื่องเดียวกับพวกปิกอัพ สามพัน ซีซี อะครับ อัตราการใช้น้ำมันก็จะอยู่ประมาณ สิบ กิโลลิตรบวกลบ นะครับก็ไฟเขาก็เปลี่ยนเป็นแบบ แอล อี ดี เนาะ อ่า ตัวนี้มันวิ่งมาอ่า
ๆผมนึกว่าหาย
ไม่หายไม่หาย
มันชัดอยู่นะ
หายเดี๋ยวเหงื่อไหลอีกแล้ว
อย่าอย่าจับ
อันนี้ อันนี้เนี่ยอันนี้เอาออกเลยนะพี่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างหน้าเราเห็นป้ายแดง ก็อันนี้เป็นป้ายแดงที่ใช้สำหรับ เพื่อขายหรือเพื่อซ่อมเดี๋ยวอันเนี้ยคนขับคนขับเขาเอากลับเนาะอันนี้ไม่ได้ติดไปด้วยแต่ว่าเลขสามารถถ่ายเอาไว้ เสี่ยงโชคได้ ถ่ายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับอ่า
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวอันข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยถอดทีหลังก็อย่างไอ้นี่แอร์ในห้อง แอร์ห้องเย็นนะครับ
ครับ
ปิดเปิดก็คือปุ่มแดงนี่
ครับ
นะครับเซตเซตอุณหภูมิก็ตัวปรับขึ้นลง นี่ตั้งไว้ลบยี่สิบห้าลบยี่สิบหกลบยี่สิบเจ็ดอย่างนี้เนาะ อ่าพอเราปล่อยสักพักหนึ่งมันก็จะบันทึกค่าเองนะอ่ะตั้งไว้ลบยี่สิบสี่อย่างเงี้ย พอเราปล่อยสักพักเดี๋ยวเนี่ย มันก็จะบันทึกค่าของมันเอง ไอ้ตัวนี้คือ ฟังก์ชันทำความเย็นเหมือนแอร์บ้านเราครับมีสัญลักษณ์เป็นรูปเกล็ดหิมะ
โอ้ครับครับได้
ตรงนี้พี่พี่หยกขยับมาใกล้ๆกันครับจะได้รู้ว่ารักกัน
อืม
<laughs> อันนี้เก็บไปเลยครับ
โอ้
เดี๋ยวให้คืนผมไปผมต้องวิ่งกลับมาคืนอีก
นะ
เอาถ่ายรูป เดี๋ยวนะมันไม่ก้มหัวนะถูกต้อง หัวใจหัวใจมินิ
นะฮะ อ๋อ
อ่า
เหงื่อตกแล้ว
อยากให้คนถ่ายหน้ามาถ่ายรูปด้วย
ครับ ขอบคุณครับพี่มนูนนะครับหจกมนูนสิริเม็ดบอลนะครับอย่าลืมอุดหนุนนะครับพี่จำหน่ายอะไรบ้างครับ
ครับผม อ่า ลูกชิ้นโกเด้งครับ
ลูกชิ้นโกเด้งเนาะ
ครับผม
ไปรับมาจากทางกรุงเทพเลยใช่ไหมครับ
อ่าครับผมใช่ครับ
อ่าครับผมก็ทางเซลนัทต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับทั้งพี่มนูนแล้วก็พี่หยกนะครับที่ให้ความไว้วางใจดูจาก
ครับผม ครับ
YouTube มาเนาะแล้วก็
<chuckles> ครับผม ใช่ครับ
แวะมาชมรถที่โชว์รูมที่สามแยกปักธงชัยอีซูซุนะครับแล้วก็ยินดีที่ได้บริการจนวันนี้ได้มาส่งมอบรถนะครับ
ครับ ครับ
ก็ขอให้กิจการของพี่ทั้งสองยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับผม
แล้วก็ต้องการเพิ่มรถมีอะไรก็ให้นัดได้รับใช้นะครับ
ครับ
ในระหว่างที่ใช้รถถ้ามีปัญหาหรือว่าต้องการคำแนะนำหรือการบริการใดๆก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ
ครับ
ครับผมก็ขอให้ขับปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับแล้วก็กิจการเติบโตเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ต้องขอบพระคุณที่ไว้วางใจครับ
อืมครับ
อันนี้ไปของนะครับ
ครับผม กล้องผมอะ
อ่า
อ๋อ ครับ <laughs>
<laughs> ของของที่รถนะครับ อ่าถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเก็บภาพหน่อย
พี่นัทคิดว่าเข้าได้ไหม
ได้
เพราะว่าอันนี้พับไม่ได้นะ
เหรอ
ต้องวัดต้องวัดท้ายดูก่อน
สองเมตรเท่าไหร่วะ
ให้แม่เจิม
อืม แต่ตอนนี้ตามหาพ่ออยู่ ไปเล่นที่ไหนไม่รู้
ถ้าอันนี้พับได้ไม่มี
ไม่ได้นัดล่วงหน้า
เป็นยังไงบ้างครับพี่มนูนครับ <laughs> ซื้อรถออนไลน์ง่ายไหมครับ
อา <laughs> ง่ายดีครับ
ง่ายนะ
ครับ ง่ายดี
ครับผมเซลนัทไว้ใจได้เนาะ
น่าจะได้ครับ
<laughs> ครับผมการบริการเป็นยังไงบ้างครับพี่
ดีครับดีครับ ดีครับ
ครับผม
ครับ
ก็เรามีบริการรับจองออนไลน์นะครับจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีเนาะ
ครับ
ก็ผมอยู่ที่โคราชแต่พี่มนูนอยู่ที่อุบลเราก็มีไฟแนนซ์วิ่งมาให้
ครับ
ถึงที่ใช่ไหมครับแล้วก็บริการต่อรถในระหว่างต่อรถก็ดูแลระหว่างการทำรถให้นะครับมีอะไรประสานงานกันตลอดสื่อสารกันตลอด
ครับ
นะครับถ้าขาดตกบกพร่องยังไงต้องขออภัยแล้วก็คาดหวังว่านะครับจะได้แก้ตัวคันต่อไปด้วย
<laughs>
นะครับก็สำหรับท่านที่สนใจรถบรรทุกนะครับก็เซลนัทยินดีรับใช้นะครับก็อย่างที่พี่มนูนแล้วก็พี่หยกนะครับหจกมนูนสิริเม็ดบอลนะครับสนใจสินค้าลูกชิ้นโกเด้งนะครับอย่าลืมติดต่อพี่มนูนที่เบอร์โทรครับผม
ครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดสามหกหกแปด ครับ
ครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในเมืองแล้วก็ทั่วไปให้พี่แนะนำธุรกิจ
ครับผม อ่าตั้งแต่สุรินทร์
ครับ
ศรีเกษ อุบลอำนาจ แล้วก็ขึ้นไปหนองคายครับผม
ครับ ไปถึงหนองคายเลยนะครับจากอุบลไม่ใช่ใกล้เหมือนกันนะ
ครับ <chuckles> ครับ
ครับผม อย่างนี้เดี๋ยวเติบโตขึ้นไปแล้วมีหลายสาขาแล้วคันเดียวไม่พอแล้วครับพี่
ค่ะ
นะครับ <laughs> อ่านะ
<chuckles> ก็ หนึ่ง คัน สอง คัน <laughs>
น่ามีปิกอัพนะครับแล้วก็อันนี้เติบโตขึ้นก็เป็น
ครับ
หก ล้อเล็กต่อไปอาจจะเป็น หก ล้อกลาง เอฟ อาร์ อาร์ แล้วก็อาจจะ สิบ ล้อนะครับ เพราะว่าซื้อกับเซลนัทส่วนใหญ่ไม่จบคันแรกครับ มี สอง สาม สี่ ตามมาเรื่อยๆ คลอดลูกคลอดหลานต่อไป
เออครับผมยินดียินดีครับยินดีครับ
ต้องขอบพระคุณมากๆครับ
ยินดีครับ
<laughs> ครับพี่ผ่านโคราชอย่าลืมแวะเยี่ยมเยี่ยมชม
ครับผม โอ้ ครับผม
นะครับอ่า
ก็นานแล้วครับ ไม่ได้ ไม่ได้ไป ก็บ้านอยู่โคราชนั้น
อ๋อ อ๋อครับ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 โอเคต้องขอบพระคุณมากๆครับครับ
<chuckles> ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม